เมื่อท่านต้องการอย่างนี้เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด ที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เป็นการบูชาในภายใน เมื่อตอนกลางวันทำไม่ได้ก็ทำให้มันได้ ในเวลานี้ หรือในเวลา ต่อไปในตอนดึก ตอนใกล้รุ่ง แต่ถ้าไม่พยายาม ตั้งอกตั้งใจกันเสียเลย ก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้ คงจะย่ำเท้า อยู่ตามเดิม กี่ปีกี่ปีก็ไม่มีอะไร ก้าวหน้า การทำวิสาขบูชา เราจะต้องทำให้เป็นปฏิปัติบูชาอย่างที่ว่ามาแล้วนั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้จะต้องอดทนอะไรบ้างก็จะอดทน ในตัวการอดทนนั่นแหละ เป็นตัวการปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้ว ก็มีผลแก่บุคคลผู้ปฏิบัติ นี่มันก็นับว่าดีวิเศษมากอยู่แล้วที่บุคคลนั้นได้รับผลของการปฏิบัติ แล้วมันดียิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือว่าตรงตามความประสงค์ของพระพุทธเจ้า คือได้มีปฏิปัติบูชาต่อพระพุทธเจ้านั่นอีกส่วนหนึ่ง คิดดูเพียงเท่านี้ ถ้าคิดเป็นและมองเห็น คนก็จะมีความรักพระพุทธเจ้ามากขึ้น เพราะว่าอะไรๆที่ท่านสั่งให้ทำนั่น มันล้วนแต่เพื่อประโยชน์บุคคลนั้นทั้งนั้น ไม่ใช่เพื่อตัวท่าน โดยแท้จริงแล้วเพื่อประโยชน์แก่บุคคลนั้นทั้งนั้น พระพุทธเจ้าท่าน ทรงอยู่เหนือฐานะที่ว่าจะเรียกร้องเอาอะไรจากเรา ไปเป็นของท่าน มันมีแต่จะเรียกร้องให้เราทำเพื่อประโยชน์ ของเราเอง กว่าจะถึงที่สุด เพราะว่าท่านเกิดมาเพื่อมีหน้าที่อย่างนั้น ถ้าใครยังไม่ทราบก็ควรจะทราบกันเสียเดี๋ยวนี้ ว่าพระพุทธองค์ทรงอุบัติขึ้นมาในโลกนี้เพื่อประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นเทวดาและมนุษย์ อย่างกว้างขวางหาประมาณไม่ได้ ถ้าไม่ได้มีความหมายอันนี้แล้วก็จะเป็นพระอรหันต์ องค์ใดองค์หนึ่งตามธรรมดาสามัญเท่านั้น คือไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปช่วยสัตว์ทั้งหลาย ทั้งโลก เหมือนพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีหน้าที่แปลกออกไปอย่างนี้คือเกิดมาเพื่อช่วยสัตว์โลก ไม่ใช่เกิดมาเพื่อพระองค์เอง เหมือนพระอรหันต์ทั่วๆไป เราจะต้องเข้าใจข้อนี้แล้วจะต้องสนองพระพุทธประสงค์สนองพระคุณ เกิดมาเพื่อประโยชน์แก่เรามีความประสงค์เป็นความเกษมจากโยคะแก่พวกเรา ตามหน้าที่ของพระพุทธเจ้า ผู้ที่มองเห็น ข้อนี้ก็จะรู้สึกว่าพระพุทธองค์มี พระคุณหรือมีพระมหากรุณาธิคุณ หรือจะใช้คำอะไรให้มันยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีก ก็ดูเหมือนจะยังไม่พอ แต่ก็เรียกสั้นๆว่ามีพระคุณ แล้วก็มีพระคุณยิ่งกว่าสิ่งใด คนโบราณเขาได้กล่าวไว้ ถึงเรื่องพระคุณ ก็ยกเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มาเป็นเบื้องหน้าก่อนจึงจะมาถึง พระคุณของบิดามารดาเป็นต้น ขอให้เอาไปคิดไปนึก ให้ดีๆว่าคุณของพระพุทธเจ้านี่มีมากถึงอย่างนั้นจริงหรือไม่ เราจะมีแต่บิดามารดาโดยไม่ต้องมีพระพุทธเจ้ากันนี้จะเป็นอย่างไร มันก็อาจจะมองเห็นได้ว่าแม่บิดามารดาของเราก็จะเอาตัวไม่รอด บิดามารดาของเราก็ได้อาศัยคุณของพระพุทธเจ้า ที่ได้รับ การสั่งสอนอบรมให้ปฏิบัติเป็นมรดกตกทอดกันมานมนานแล้ว จึงได้รับประโยชน์ของพระธรรม ได้เป็นมนุษย์ ชนิดที่ดีกว่า คนธรรมดาทั่วๆไป ถ้าไม่มีธรรมะ ก็เป็นเหมือนกับคน ที่สักว่าเกิดมาแล้วก็เป็นคน แต่ถ้ามีธรรมะแล้วก็ได้กลายเป็นผู้มีใจสูง อยู่เหนือกิเลส อยู่เหนือความทุกข์กิเลสและความทุกข์ครอบงำยำยีไม่ได้ เราจึงได้เป็นมนุษย์ ซึ่งแปลว่าเป็นผู้มีจิตใจสูง หรือว่าเป็นเหล่ากอของบุคคลผู้มีจิตใจสูง เราควรจะ ยอมรับหรือว่าเชื่อกัน เด็ดขาด ตายตัวลงไปเลยว่าบรรพบุรุษของเราก็มีจิตใจสูง เพราะมีธรรมะ เราก็เป็นเหล่ากอของบุคคลที่มีจิตใจสูง นั่นเราควรจะมีจิตใจสูง สืบๆกันไป จิตใจต่ำหมายความว่าปราศจากธรรมะ ก็ได้โอกาสแก่กิเลส ซึ่งจะเกิดขึ้นในจิตใจ เป็นความมืดมัว เป็นความเศร้าหมองเป็นความเร่าร้อน ตามชื่อของคำว่ากิเลส คำว่ากิเลสนี่แปลว่าสกปรก แปลให้สุภาพหน่อยก็แปลว่าเศร้าหมอง แต่ถ้าเป็นภาษาคนธรรมดาชาวบ้านสามัญแล้วคำว่ากิเลสนั่นแปลว่าของสกปรก ที่เราเกลียดชังกันนัก เห็นแล้วก็มีมองเห็นแล้วก็เบือนหน้าหนี นั่นคำว่ากิเลส ในภาษาธรรมดาหมายความอย่างนั้น แต่เดี๋ยวนี้ พอมาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจ ก็กลายเป็นที่รักใคร่พอใจ ไปเสียอีก เพราะไม่มองเห็น ไม่รู้จักว่าสิ่งที่เรียกว่ากิเลสนั้นคือเครื่องสกปรก เครื่องเศร้าหมองนั่นเอง อย่างนี้ก็เรียกว่า มันมีจิตใจชนิดที่ตรงกันข้าม กับมนุษย์ เพราะมันไม่สูง มันก็เลยได้เป็นแต่คน ยังมีกิเลส เต็มที่อยู่แล้วก็ควรจะเรียกว่าเป็นได้แต่เพียงคน มีกิเลสเบาบางได้ ถึงขนาดที่เรียกว่าปลอดภัย จึงจะพอเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ในขั้นเริ่มแรก คือมีจิตใจเริ่มสูงแล้ว ขั้นสูงต่อไปอีกถึงระดับหนึ่งก็เรียกว่าเป็นมนุษย์ชั้นดี คือจะเข้าเขตของพระอริยเจ้า ซึ่งได้บัญญัติไว้ว่าเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ นี่เป็นสุดท้ายเป็นขั้นสุดท้ายของบุคคลผู้มีจิตใจสูง เป็นมนุษย์ขั้นสุดยอด เป็นความเต็มเปี่ยมของความเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นคน ก็ลองนึกถึงสมัยที่ว่ายังไม่มีการศึกษาอะไร มันก็รู้จักแต่ สิ่งที่เป็นไปตามอำนาจของสัญชาตญาณ การกินการนอนการประกอบเมถุนธรรมการขี้ขลาดการวิ่งหนีการอะไรต่างๆเหล่านี้ นี่คือคน ความเป็นคนมันทำได้เพียงเท่านี้ ต่อมามีสติปัญญามากขึ้นจึงทำได้อย่างที่มนุษย์จะทำคือมีความสูง ในความรู้และการกระทำและผลที่ได้รับจากการกระทำนั้น ขอให้เราทั้งหลายรู้จักความเป็นมนุษย์ การให้ถูกต้องอย่างนี้ ในชั้นรากฐานพื้นฐานเสียก่อน แล้วก็จะสามารถขยับขยายให้ สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ได้ ความมีจิตใจสูง นั่นแหละเป็นเครื่องหมาย ของความเป็นมนุษย์ สำหรับพระพุทธเจ้านั่นก็มีจิตใจสูงสุด แปลกออกไปที่ว่าท่านทำได้เอง และสูงสุด ไกลกว่าธรรมดาคือสามารถจะ ชี้หนทางให้บุคคลอื่นทำความสูงสุดเช่นนั้นได้ จึงยกไว้ในฐานะเป็นบุคคลพิเศษ